หนึ่งปีมีเพียงครั้ง ขอเชิญร่วมงานบุญไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจ เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่ ปี วันมรณภาพท่านพระครูมงคลพิสาร หลวงปู่บุญทันฐานุตตโร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดสิริมงคล ตำบลโนนป่าซาง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พิธีบวชชีพราหมณ์และปฏิบัติธรรมเป็นอาจาริยบูชา ร่วมบวงสรวงองค์พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจ พร้อมการเปิดงานบุญไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจ ฟังพระธรรมเทศนา วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน กลางวันช่วงบ่าย เวทีกลางชมการประกวดสารพันยะชิงเงินรางวัลและแชมป์ ไหว้พระธาตุประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลางคืน มหรสพสมโภชภาพยนตร์จอใหญ่ ชมดนตรีคอนเสิร์ต หมออั๋นสุดสแนน เต็มวง
ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอน ใจหำฮี หำหอนคิดถึงงามงอนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา
ให้การสนับสนุนโดยคุณพันชิตากงเพชร บริษัทพันชิตาทรานสปอร์ต เวทีกลางชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเพื่อการกุศล วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กลางวันช่วงบ่ายเวทีกลางชมหมอลำกลอนประยุกต์นำทีมโดยหมอลำเตยมีธรรมสายตาฟ้าหวนและบ่าวอุบลคนเมืองเลย พร้อมสนุกกับดนตรีแห่วงดัง กลางคืนชมภาพยนตร์จอใหญ่พร้อมลำกลอนคู่ฮิตธีรวัฒน์เวฬุวันหอมจันทร์ดาวดวงเด่น
เอาเดินไปดาเข้าซ้ำได้ไปสากอนนอละลุงเบาซ้ำนั่นสากอนนอละลุงลาสิจุงก่อนหลังปูปะกะมันเยินสิเดินไปนาไปหาก่อนสอนต่อเดินไปนาหาก่อนสอนต่อเอาละนอละนอนนี่ฟังบันบอนเดินจังละมากันลำนี่ไปลำมีไรว่าลำกะไปตรงตุบาดามาหยุนแห่งดีลำเด้อมี
เอาละน้อมอันนี้จังละบ่ตอมจากที่ขยับลำนี้นะ นามนี่นามขายักลำได้ปอนได้ปอนถึงย้อนใส่กันแค่จะนั้นขายปอดันจัน
ให้การสนับสนุนโดยคุณพันชิตากงเพชร บริษัทพันชิตาทรานสปอร์ต เวทีกลางสนุกสนานกับรำวงชาวบ้านคณะสาวอายุน้อย สำรวยบันเทิงศิลป์ย้อนยุคจากจังหวัดขอนแก่น รายได้เพื่อการกุศล วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ทุกวันมีการทำบุญตักบาตรรอบองค์พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจ ฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์จากวัดต่างๆทุกวัด พร้อมบูชาวัตถุมงคลดอกไม้ธูปเทียน ผ้าไตรจีวร เพื่อบูชาองค์พระธาตุและสอยดาวการกุศลตลอดทั้งวัน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น ฟังพระธรรมเทศนา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทำบุญตักบาตรเพื่อบำเพ็ญกุศลแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูมงคลพิสาร หลวงปู่บุญทันฐานุตตโร อย่าลืม หนึ่งปีมีครั้ง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจ วัดสิริมงคล ตำบลโนนป่าซาง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย จัดโดย คณะผู้นำและกรรมการหมู่บ้าน ชาวบ้านสามหมู่บ้าน บ้านโนนป่าซาง หมู่ที่หนึ่ง บ้านสันติภาพ หมู่ที่เก้า บ้านป่าซาง หมู่ที่สิบ ตำบลโนนป่าซาง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ท่านที่มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพโรงทานติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด ห้า กำนันสมัยบุตรสบก